สวัสดีนะครับผมร้าน Milk Music นะครับมิวมีกีตาร์มาขายแล้ววันนี้เป็นของ Martinlee นะครับรหัสรุ่น ML38 ก็คือขนาด 38 นิ้วนั่นเองครับผม 1,000 บาทมีทอนตัวนี้ 990 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆดูงานใกล้ๆนี่ตัวนี้จริงๆ 990 บาทเนี่ยเป็นไม้ลามิเนตนะครับเพื่อนๆสลักโลโก้ Martinlee เหมือนเดิม ลูกบิดแบบเปลือยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นผิว เคลือบด้านนะครับ body ตัวทรงบางประมาณนี้ วัสดุโดยรวมตัวนี้จะเป็น bridge นี่ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานะครับแล้วก็ saddle เป็นพลาสติกนะครับผมแต่ว่าตัวกีตาร์นี่ก็จะเป็นไม้เหมือนเดิมนะเสียงที่เสียงได้ เสียงออกมากๆนะครับผม ขนาด 38 นิ้วนะครับผมสูง 168 ก็ขนาดไซส์ประมาณนี้ จริงๆตัวนี้ราคามันสามารถซื้อไปฝึกแบบขำๆได้เลยนะครับมันไม่ขำมันเสียงมาเล่นได้เลยนะ ครับผมตีคอร์ดสักหน่อย ครับผมก่อนส่งไปก็เหมือนเดิมจัดการ set up ไปให้เรียบร้อยนะครับผมสายต่ำๆเลยเล่นง่ายๆฝึกใหม่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมจัดการให้เรียบร้อยนะครับรายการของแถมก็เดี๋ยวจะแจ้งไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ มีอีกสีหนึ่ง <laughs> ลืมมาโชว์นี่เป็นสีมะฮอกกานีนะสีนี้ก็สวยครับผมเป็นเคลือบด้านเหมือนกัน อย่างนี้ แต่ว่าหลักๆนะครับผมเพื่อนๆที่ร้านก็จะมีเป็นสีไม้เป็นหลักนะครับถ้ายังไง ทักมาในข้อความนะครับถามแอดมินได้ว่าตอนนี้มีสีอะไรบ้างครับพี่ครับผมประมาณนี้โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากไว้แค่นี้ครับผมสำหรับ Martinlee ครับผมไปแล้ว